ไหนบูเอาได้ป่ะเริ่มเมื่อยเหรอ
พี่กิ่งกับพี่เปิ้ล
หยุดเอาแบตจะหมดก่อน แต่ตอนเต้นแบต
เมื่อวานเนี้ยหมดเลยอ่ะ
เมื่อวาน
รายงานสด
หมดไปสาม
กีฬาสีถึงนี่
หายเลยถ้าไม่หายกล้องหาไม่เจอ ล้วงหาแบต ก่อนหาแบต
จะมาพยายาม
มันหลับ เอาเลยจ้า
มาเป็นจริงเป็นจัง
ตรงลูก
นั่งสมาธิแล้ว
พี่ไอ
ในบ้านน่าเกลียดมากเลยอะ
อะไรนะ
นั่งหลับ
โอ้
หมดกันเลยอะ
ไล่ไปนอนเลยงั้นอ่ะ
หลับ
ทำไมต้องคออย่างนี้อ่ะ ผิดคอ
มันหลับจริงไงมันก็เลยกำหนดไม่ได้
เหนื่อยไงแล้วก็เลย
เคยกินถึง หลับไหม พี่สาวถืออะไรไม่รู้แบบพวกละช่องอะ ถือจอได้แล้วก็หลับ
คอไว้ชอบเป็นอย่างนี้ไม่หกด้วยเหรอ
เวลาหลับ
หลับในห้องก็
อาจารย์เห็นหมดเลยพวก
ต้องแหงนคอ
มันทาง
คนอื่นก็จะแบบลงข้างล่างนะ
คอเป็นไร
ไม่ก็หลังมันเข้ามาข้างหน้า ก็เลยแหงนไปข้างหลัง
หัวติ่งโดน
ไม่ใช่
เ
ก็คอมันเข้ามาข้างหน้ามันจะกล้องอีกมันก็ตกไง
ไม่ก็เวลาหลับก็เท้าคางใช่ไหม ไม่มันต้องหันไปหัวข้างหน้าไงมันไม่
มันอยู่ได้มันเอียงหน้าแต่เอียงหลัง
อะไรเหรอ
อายเพื่อนทุกที
ผักกล้องเมื่อวานอะเจอผักกล้องเมื่อวาน
อาจจะมีคนมาตามหาวันนี้
เวลาหลับในห้องเรียนนายเพื่อน
จริงวันดี
ก็อย่าหลับสิมันทนไม่ไหวเหรอ มันไม่ไหวเหรอ มีรูปไบออกมาคือไบหลับอ่ะ
ตลอดทั้งอะไรมัน
โดนเพื่อนแกล้งทุกวัน
ส่ง
มันส่ง
ไม่หลับง่ายด้วยไง
เดียวก็หลับแล้ว
สาว
อันนี้ก็หล่อแล้ว
หลับ ไปกิ๊บร้อย
คุณแม่ สวัสดีค่ะ
ลืมไปว่าไบหล่อทุกวัน
คิดถึงปั้น
ไปก็หล่อ
สวัสดีครับ
ปั้นมา คิดถึงปั้น
เพื่อนปั้นมาเพื่อนปั้น
เพื่อนปั้น
มาแล้วมาแล้วเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยปั้น
อะไรมา
เน็ตมา
ฮะอยู่ตรงนู้นเหรอ
มันไปนู้นอ่ะ
เออ
จอดด้านหลัง
ใบตอนนี้เข้าไหมหรือใบจะเข้าแบบด้านหลัง
แดดร้อนขับรถไปเหรอ
ไม่รู้อ่ะใบจะเลื่อนไปเราจอด
ไม่เป็นไรนั่งคนละสอง
แบบนอน ไปซื้อ
พี่มี10 คนซื้อ8 ใบ
ไม่ใช่มีสั่งไว้แล้วแล้วพี่ดาก็คิดว่า
เรียกลมปลา
ก็เลยซื้อไปอีก4 ใบก็เลยชนกันไง ก็เลยบอกว่าที่ไหนอ่ะ
ไม่จะเข้าทางหน้าทางหลังอะ
มันร้อนเนอะ
เข้าด้านหลังเข้าด้านหน้า
ไป
ไปเข้าหลัง
เข้าเหรอ เราจะเข้าเหรอ
เข้าเลยนะ